เอาเลยเนาะ วันนี้เป็นไงบ้างคะสีน้ำเงินกับสีแดงความพร้อมเต็มร้อย
พูดไป
<laughs> น้ำเงินเหรอน้ำเงินเนี่ยก็
ยังไงยังไง
กลางพร้อมแต่ว่าหน้าอาจจะไม่มีวันนี้เพราะว่าตัวสีน้ำเงินเน้นกลาง
อ่า เน้นกลาง
<laughs> ทีมเก๊ก็เน้นหน้า
ทีมผมก็เน้น
ประมาณใช่
หน้าแล้วก็หัวเราะเน้นตลก
เน้นตลกเหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพวกเราก็เรียกว่าซ้อมกันมาประมาณ2 week 3 week ก่อนวันนี้ครับก็ถือว่าแต่ละทีมก็แบบโหตอนซ้อมเราก็เห็นนะกลางทีมสีน้ำเงินก็แบบเล่นเป็นกันหลายตัวแต่ทีมผมเนี่ยพอมาวันจริงปุ๊บมีกองหลังที่ไม่ได้มาหลายคน
อืม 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 ใช่
ก็มีกองหลังรูปร่างสูงใหญ่หลายคนก็เรียกว่าผมคิดว่าฟุตบอลช่อง3ปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่
แน่นเลย ใช่
กล้าพูดได้ว่าน่าจะสนุกกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
คือแมตช์นี้อยากให้จับตาอะไรเป็นพิเศษคะแบบใครมาวินหรือว่าจุดไหนยังไงบ้าง
ยังไงดีจับตานักฟุตบอลของพวกเรานี่แหละหรือว่ามีใครไหม
ก็ น้องๆนี่แหละ New Energy เนี่ยแหละใช่ไหมเจนใหม่ก็คือบางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มเล่นแล้วก็อาจจะไม่ได้เตะบอลแบบเก่งมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาซ้อมปุ๊บเริ่มรู้สึกว่าเขาอะเริ่มพัฒนาแล้วก็เล่นบอลเป็นยิงบอลเป็นจ่ายบอลเป็นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ พัฒนา ใช่ คือสามารถบอกได้ว่าแบบน้องๆ เจนใหม่ของพวกเราเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งแต่ว่าหลายๆคนก็จะมี
อืม
เรียกว่ามีกีฬาที่ตัวเองเล่นอยู่แล้วส่วนตัวเล่นบาสเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกคนก็จะแบบมีความฟิตอยู่แล้วแหละแต่โอเคอาจจะเตะฟุตบอลไม่ได้เป็นกันทุกคน
บาส อืม หล่อหล่อหล่อแน่นอน
แต่หล่อแน่นอน
หล่อแน่นอน
อ่ะอย่างเจนใหม่เราอ่ะคนไหนเป็นความหวังของทีมเราบ้าง
ของผมเหรอ
ที่เป็นคนทำประตู
ของผมเหรอ
อ่ะเพราะว่าพี่โป๊ปตอนเลือกพี่โป๊ป
เอาหน้าตาหรือฝีมือ
เอาฝีมือก่อนเพราะว่าตอนเราเลือกรู้สึกว่าคนนี้มั่นใจได้แน่นอน
ฝีมือเหรอ
หน้าตานี่ห้ามพูดตัวเองนะไม่ได้นะ
ฝีมือเหรอ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เหรอที่ผมชอบนะ ก็จะเป็น
ไม่เอาผู้หญิงนะไม่พูดชื่อผู้หญิงนะ
ไม่มีที
<laughs> ผู้หญิงไม่มีไม่มีแต่ผู้ชาย
มเราไม่มีแต่ผู้ชาย
ก็จะเป็นสมิธ
อ่า
นะสมิธ
โอ้โห
แล้วก็
แปดปอดสมิธแปดปอด
ที่ แล้วก็ชอบมีนกับภูมิ
อ่
อ่า
น้องมีนกับภูมิใช่ครับ
า โอเค
ส่วนคนอื่นนะเล่นบอลได้อยู่แล้วแต่ว่าสามคนนี้ก็จะเป็นแบบเข้าตาผมที่ผม
เออเออเออ
มีไหนมี
ว่าเป็นตัวจริง
มีนิชคุณหรือมีนพี
ไหนคะ
มีนนิชคุณเอ้ยไม่ใช่ของพี่โป๊เป็นมีนพีรวิทย์
เออ
อ๋อโอเค
อ่า
ดิจูนอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งเกสใช่ไหมเออ
มีนนิชคุณอยู่ฝั่งผม
อ่าแสดงว่าสามคนนี้คือฝากความหวังในการทำลูกโทษได้เอ้ยเตะจุด
อ่า
ในการเล่นในการ
โทษ
ในการเล่น
เล่นจุดโทษจะเป็นอีกชุดหนึ่ง
อ่า อ่ะแล้วถ้าเป็นเจนเราล่ะที่ใครสามารถทำประตูได้ที่พี่โป๊ปอยู่รู้สึกว่า
ก็ไม่อยากจะพูดเลยนะ
เราเองหรือว่าไง
พูดมาขนาดนี้แล้วก็ต้องพูดแล้วแหละ
<laughs> เจนผมเหรอก็ เหลือผมนั่นแหละ
แต่พี่โป๊ปฟิตใช่ไหมคะเพราะหลายคนห่วงตั้งแต่วันที่นี่ละ
เอา ก็
เข่าเข่าหลังเหลิงอ่ะมันเป็นยังไง
วันนี้จะเป็นวันที่ได้ลงสนามจริงๆเพราะว่าหยุดมาประมาณอาทิตย์กว่าไม่ได้เล่นเลยเพื่อที่จะแบบเผื่อจะ เล่นวันจริงเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปเจ็บวันซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ถามว่าฟิตไหมเท่ากับตอนสมัยก่อนไหมก็คงไม่หรอกแต่ว่าความเก๋ามันก็ยังมีอยู่
หุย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  อันนี้ต้องให้คนอื่นเขาพูดสิเราอะ
<laughs> อ๋อเหรอไม่อันนี้หมายถึงว่าตัวเรารู้สึกว่า
อ๋ออ่า
อย่างนั้น
อย่างวันนั้นที่ตอนจับฉลากที่โป๊ปกังวลไหมเพราะด้วยความกับที่เราไม่ได้
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
อ่าฮะ
มา
บาดเจ็บหรืออะไร
จริงๆจริงๆอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้แย่มากแต่ว่ามีน้องๆที่เราอ่ะหวังไว้อ่ะก็ไม่ได้มาสองสามคน
อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่า พอวันจริงก็ต้องเอาละต้องสู้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างจากฝึกซ้อมมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างกับการลงสนาม
ดีนะ ผมชอบความของผมเนี่ยเป็นทีมเวิร์กผมจะแบบตัวต่อตัวเนี่ยอาจจะความสามารถอาจจะไม่ดีมากแต่ว่า ประทับใจตรงที่ว่าน้องๆเล่นกันเป็นทีมเพราะว่าผมจะเป็นนักกีฬาที่แบบชอบเล่นเป็นทีมแบบไม่ชอบโชว์เดี่ยวอะไรเงี้ยในนิสัยของผมเองอะนะแล้วพอได้เป็นกัปตันปุ๊บแล้วน้องๆบางคนก็เลี้ยงเก่งเหลือเกินอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าเลี้ยงพยายามแบบเลี้ยงไป1-2จ่ายหรือ1-2ยิงอะไรเงี้ยให้มันเป็นระบบ
อืม อืม
แต่ผมมาได้ความตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าน้องๆทำได้อย่างที่เราเป็นกัปตัน
อืม
แล้วความสมบูรณ์ของกัปตันนะครับณวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตรงนี้เตะแล้ว
ผมให้ประมาณสัก80-90
เฮ้ยก็เยอะนะ
ก็เยอะก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่
อืม
พอได้อยู่
แล้วที่บาดเจ็บเป็นไงบ้างคะถ้า
ก็ดีขึ้นครับข้อเท้าก็รักษามาเดือนกว่าพอดีก็ แบบเต็มที่ทั้งกายภาพทั้ง หาหมอกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ลองดูครับว่าจะวิ่งได้เยอะแค่ไหน
ไม่มีความกังวลมันเพราะพี่โป๊ปเป็นคนชอบเตะบอลอยู่แล้ว
กังวลอยู่แล้วกังวลมากนะใน
ใช่
คือนักฟุตบอลนะถ้าบาดเจ็บอะกังวลเพราะว่ามันเคยเล่นเล่นดีแล้วก็เคยแบบร่างกายดีอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
วันหนึ่งมันกระเพกอย่างเงี้ยมันก็เซ็งอะไรครับ
อืม
อย่างวันนี้ต้องวิ่งอะไรนะระวังตรงไหนวิ่งห้ามวิ่งเยอะ
อ่า ไม่ยังไม่กังวลต้องลองวิ่งดูถึงจะรู้ครับ
อืม
ก็เต็มเต็ม90 นาทีแน่นอน
อาจจะไม่เต็ม ไม่เต็มอาจจะให้น้องๆมาช่วยนิดนึง
คือคนที่เต็มก็คือเกรทแน่นอน
ไม่เต็มไม่เต็ม
ไม่มีใครเต็มหรอกใช่
เอาแจ้งให้ทราบก่อน
แจ้งให้ทราบก่อน เล่นเล่นประมาณ45นาที
โอ้
โอ้
ครึ่งหนึ่ง
แต่ว่าไม่แบบว่าแบ่งแบบ15นาทีแรกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเราให้น้องๆได้เล่นกันทุกคน
แบ่งแบ่ง แบ่ง quarter ใช่
ใช่ประมาณนั้น
อะไร
งั้นถามฝั่ง
อย่างทีมพี่เกณฑ์อ่ะถ้าเราต้องมาไฟกับทีมพี่โป๊ปคนไหนที่รู้สึกว่า
เออ
ตัวเต็งของเรา
ตัวเต็งเหรอของผมมีกราฟ
เยอะทีมเกสเยอะมาก
แต่ว่ามี2เซนเตอร์ฮาล์ฟของผมมีกระทิง
โอ้โห
แล้วก็มีนิชคุณ
โอ้โห
แต่เขากังวลไงเพราะว่าเขาไอ้นี่ไงเขากังวลว่าเขาเล่นบาสไงเขา
คือสองคนเนี้ย เขาเป็นนักบาสแต่ว่าเขาฟิตไงเขาฟิตแล้วเขาตัวใหญ่แล้วเขาแบบสามารถแบบว่าถ้าผมบอกว่ากระทิงวิ่งไล่ตามคนนี้นะ
ใช่ ใช่ อืม อืม
มีนวิ่งไล่ตามคนนี้อย่าปล่อยนะ
อืม
เขาจะเชื่อฟังแล้วเขาจะทำตาม
อ๋ออ๋อ
แล้วคือสองคนนี้โคตรฟิต
อ่า
ใช่
แล้วตัวใหญ่ด้วยอะไร
และส่งสองคนนี้ประกบทีมพี่โป๊ปคนไหนดี
ก็ที
มีเดี๋ยวต้องมีคน man mark ผู้ชายคนนี้อยู่แล้ว
ของเขาจะสูงหลังเขาจะสูงหลังหน้าเราจะเตี้ยมันจะลงตัวมากหน้าเราจะบอกว่าไม่สูงมาก
คือจะมาโยนหม่งนี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ของผมจะมุดแน่นอนวันนี้มุด เด่นคุณอย่างเงี้ยณเดชน์อย่างเงี้ย
ขายหน้าตาเราขายหน้าตาทีมเรา
เราขายหน้าตาครับ
เด่นคุณดีดีดี
อ่ะ และทีมพี่เกณฑ์อะคนดีของเราอ่ะแก๊งคนดีเราทำอะไรได้บ้าง
ครับ เฮ้ย
ทำไมดูทำไม
แต่มีนะมี
เออทำอะไรได้บ้าง
ตัวเขาดีตัวเขาดีกับเกสอ่ะ
คือแก๊งคนดีเนี่ยน่าจะมาหัวเราะกันซะเยอะเพราะว่าผมวางเจมส์จิมาริโอยืนกองหน้าก่อนเลย
น่ะ
อ่า
แต่ว่าของผมก็จะมี
บอย
คนหนึ่งที่บ้าพลังหน่อย
อ่า
อเล็กธีรเดช
เออ
อันเนี้ยผมอยากจะจับไปยืนฝั่งซ้ายแต่แบบอยากให้ยืนออกไปนอกเส้นนะให้ไปยืนข้างนอกอะ
อ๋อ ให้อ๋อ
เขาบอกว่าฝั่งซ้ายเขาขอเล่นก็เลยแบบว่าก็ยกภาระหน้าที่ฝั่งซ้ายให้เขาไปวิ่งขึ้นวิ่งลงของเขาแล้วก็คุณบอยก็มายืนเล่นตรงกลาง
เออ
ประมาณนี้อันนี้หน้าที่พวกผม
อย่างปี อย่างปีนี้มีเกณฑ์ทำไหมครับว่าใครจะชนะหรือว่ายังไง
คือจริงๆก็คุยกับพี่โป๊ปไว้แหละว่าแบบ ด้วยความที่ผมกับพี่โป๊ปเตะฟุตบอลด้วยกันมานานแล้วเรารู้สึกว่าปีนี้ เราจะไม่มีการแบบว่า ยอมให้สีไหนยิงกัน
ออมออม แบบ
ง่ายๆ
ง่ายๆเออ
เราจะตั้งใจเล่นกันเต็มที่แต่ว่าเรื่องของมิตรภาพเรื่องของความเป็นนักแสดงอ่ะ
ของช่องสาม
ก็มาอันดับหนึ่งใช่เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คือทุกคนอ่ะ
พี่น้องกัน
อาจจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลหรอกแต่ว่าเป็นนักกีฬาไงแต่ก็ทุกคนก็เป็นพี่น้องกันแต่ว่าเราจะเล่นกันแบบก็ยิงประตูกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่ะสุดท้ายแล้วให้สามคนฝากแฟนๆช่องสามกับงานฉลองครบรอบ
เดี๋ยวผมฝากก่อนโอเคก็วันนี้นะครับก็อย่างแรกเลยฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่แฟนคลับของพวกเราที่นั่งอยู่บนสแตนเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้อากาศร้อน
อืม
อยากให้ทุกคนนะเชียร์พวกเราสนุกให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ไม่ร้อนมากแล้วก็มีกำลังใจมากเขาส่งกำลังใจมาหาพวกเราผมก็ส่งกำลังใจกลับไปหาทุกคนเหมือนกัน
ครับก็
ให้พี่โป๊ปขอบคุณ
ได้
พี่โป๊ปโอเคครับผม
โป๊ปต่อ
ครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่มาชมพวกเรา นักฟุตบอลนักแสดงนะครับก็ขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มา ทนร้อนตากแดดนะครับยังไงพวกเราก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อินเสิร์ตกล้องกลางครับผม
ครับ